วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูการจัดสวนหินสวยๆนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นแนวทางการจัดสวนหินนะครับผสมกับ อิฐบล็อก สวยๆนะครับโดยการจัดสวนเป็นรูปวงกลมนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับ ข้างในก็จะมีการปลูกดอกไม้ครับดอกที่ปลูก ก็เป็นดอกที่อยู่ในร่มนะครับเพราะว่าสวนที่ตรงนี้อยู่ในร่มนะครับ แล้วก็มีหลายอย่างนะครับต้นไม้นะครับนี่ครับก็มีอ่างน้ำนะครับแล้วก็มีน้ำพุเล็กๆนะครับอีกหนึ่งลูกนะครับอันนี้คือ สวนหินนะครับแล้วก็มีต้นไม้ นะครับปลูกรอบๆเป็นธรรมชาติครับเพื่อนๆนี่ครับนี่เป็นแนวทางในการจัดนะครับเพื่อนครับนี่ครับอันนี้คือ น้ำตกเล็กๆนะครับอาจจะเป็นแนวทางในการเอาไปจัด นะครับบริเวณบ้านๆของเพื่อนนะครับว่ามีมุมเล็กๆก็สามารถจัด นะครับสวนได้แบบนี้ครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็น น้ำตกนะครับนี่ครับ เป็นสวนหินนะครับแล้วก็ล้อมรอบด้วยอิฐ อิฐนะครับอิฐแดงนะครับแล้วก็มีต้นไม้ นะครับเป็นมุมที่น่ามองนะครับ แล้วก็ร่มรื่นครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่คือปูด้วยอิฐเลยนะครับ แล้วก็มีหินมีหินเป็นลูกๆครับลูกใหญ่ลูกเล็กนะครับ แล้วก็มีสวนอยู่ตรงกลางครับนี่ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนๆไปจัด ที่บ้านที่มีมุมแคบๆนะครับก็สามารถนำไปจัดได้ที่บ้านของเพื่อนๆนะครับ นี่ครับต้นไม้ก็ นะครับหาที่ปลูกง่ายๆนะครับนี่ก็มีบ้านกาบหอยนะครับ ดอกแก้วนะครับเพื่อนๆครับโกสนนะครับ ดอกเข็มแดงนะครับนี่เยอะแยะก็สวยงามเพื่อนๆนี่ครับ บ้านใครมีมุมเล็กๆก็สามารถนำไปจัดได้นะครับแบบนี้แบบนี้นี่จัดเป็นสวนหินนะครับแล้วก็จะไม่มีหญ้าขึ้นนะครับเพื่อน ตรงนี้นะครับหญ้าไม่มีนะครับเพราะว่าเราใช้หินในการแต่งสวนแล้วก็อิฐ นะครับในการวาง ปูพื้นลงไปครับสวนก็จะไม่มีหญ้าขึ้นเลยนะครับนี่ครับ สวยงามมากครับ เพื่อนๆลองไปจัด สวนที่บ้านของเพื่อนดูนะครับหวังว่าจะเป็นแนวทางของเพื่อนในการจัดสวนสวยๆครับ